ตัดทุ่นหัวเลยนะ ก็มาดูจอๆกันดีกว่า ไอ้ดูต่อเนื่อง เอ้ย จอๆคืออะไรวะ ชนะได้ทุกอย่างเลยครับ จะวิทย์ก็ได้ จะ สังคมก็ได้ ตอนนี้คะแนนก็เยอะสุดในโลกแล้ว มันก็ทุบจนได้นะ สมใจมาแล้ว <laughs> ได้ทุบเมืองผม ทำถนนกันดิ รถก็พอแล้วบ้างนะ ทำไมเอ่ย อ๋อ ต้องการให้ defeat Barbarian โอเค Writer โอ้ จะไปยังไงแล้ว ทหารอยู่ไหน มีนี่หว่า เราก็ลืม สี่เทิร์น มาได้ไหม ไม่ได้ครับ ทำต่อได้ ถ้ามาต้องข้ามนี่ครับ มันเดินไม่ได้ โอเคครับ ได้น้ำมันจากอันนี้เนี่ยมันเพิ่งสร้าง สองหายกับฮานอย ต้องเช็คครับ โอ้โห งานยุ่ง ปกติเล่นชิลกว่านี้ครับ ผมเห็นมันเกมสงคราม เยอะสนุกตรงยกทหารไปตีอย่างเดียว ส่วนนี้ไม่สำคัญเลยครับ ไม่คิดไม่คิดว่าจะต้องมานั่งเฝ้าขนาดนี้ ก็ต้องคอยเช็คครับ อย่าให้น้อยเกินไปครับ เดี๋ยวโดนแย่งไป แต่ดีรอบนี้ครับ คือ พอช่วงสงครามมันถึงอาจจะเกลียดเราเต็มๆ แต่พอยกเลิกสงครามสงครามยุติก็จะกลับไปเป็นคะแนนปกติครับ ซึ่งถ้าบวกอยู่ก็จะบวกต่อเนื่องเหมือนเดิม เป็นเวอร์ชั่นเก่าๆ คือจะมีเทคนิคขี้โกงคือ สมมติเสียงมันสูสีกันเนี่ย เป็นพันธมิตรเรา แปดสิบ แต่เป็นเสียงของฝ่ายตรงข้ามอยู่ที่ เจ็ดสิบ เราก็จะประกาศสงครามเลยครับ ซื้อเสียงเสร็จประกาศสงครามเลยปุ๊บ แล้วฝ่ายตรงข้ามจะกลายเป็นลบหกสิบครับ พอยกเลิกสงครามปุ๊บ มันยังลบหกสิบอยู่ครับ ตีคืนไม่ได้เลยล่ะ แต่ก่อนเล่นกันอย่างนั้น แต่รู้สึกว่า เกมเขาฉลาดขึ้นแล้ว แบบปรับเปลี่ยนได้ดีครับ ผมว่าเล่นได้ได้แบบ smooth ขึ้นเนี่ย รู้สึกแบบ อะไรอะ sense ดีขึ้นเนี่ย nuclear plant ครับ โอ้โห มีโรงงานนิวเคลียร์แล้ว ยูเรเนียมผมเพียบเลย อาร์เซนอลก่อนได้ไหม โรงงานก่อนครับ happy บวกหนึ่ง product บวกอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ บวก cost อีก ห้า สำหรับประเทศไทยโรงงานนิวเคลียร์น่าสนใจหรือไม่ ก็น่าสนนะ แต่มันแบบ มันต้องได้คนที่ใช่ไปดูแลครับ ไม่งั้นเรื่องใหญ่เลยนะ คือมันก็มีคนแบบสไตล์ไทยๆใช่ไหม ที่แบบสบายๆ ยังไงก็ได้เงี้ย คือถ้าน้องได้คนอย่างนั้นมา ดูแลเรื่องนี้ก็ ไม่เละเหรอ เสร็จเลยนะ stadium ไปดีกว่า บวกวิทย์ปะ เมืองไหนอีก โคลอสเซียม ซู บวกคอนเยอะดีกว่ายุคนี้ stadium สี่ turn nuclear plant ก่อนเลย ผมเอาเฉพาะเมืองใหญ่ๆแล้วกัน nuclear plant มาพอ happy เริ่มเยอะก็ broadcast ต่อแล้วกันครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด hydro plant ไปด้วย เข้ายุคทองเดี๋ยวดูเงินเด้ง เนี่ย ต้องจอดเรือเฝ้า ก็จอดไปอย่างนี้เลยนะ ช่วยได้แค่นี้นะครับ อีกสี่สิบสี่ turn จะบวชสภาโลกครับ บวชเจ้าโลก ชนะแบบนี้ก็ได้นะ อันนี้ก็เลือกได้ครับ เหมือนเดิมอ่ะ เหมือนเหมือนกันหมดเลย ไอแป๊บนะ ตอนพูดแบบพูดเสียงเบาครับ ตอนไอนี่ เต็มเลยอ่ะ หูแตกแน่ อันนี้เลือกได้เลยว่าบวกหนึ่ง บวกสอง culture ทันที แล้วก็บวกสองนักท่องเที่ยวครับ หรือจะเก็บไว้เป็นแลนด์แลนด์มาร์คก็ได้นี่หว่า ถ้าเก็บไว้เป็นแลนด์มาร์คก็ อาจจะมี culture บวกทุกๆยุคครับ คือยิ่งอยู่นานก็ยิ่งบวก culture เพิ่มไปให้ แต่ใช้ไปเลยกัน รอบหน้าก็ทำอย่างอื่น เหมือนขุดทิ้งไปเลยอะ โอ้โห ชอบทีมงานเกาหลีจริง ขยันมาก มึงมาทำข้างบนหน่อยสิวะ ทางเชื่อมไม่เรียบร้อยเลย โอ้สองเสียงประสานกันแล้วครับ เหมือนมันจะเอาอะเราถอยนะ ผมก็ไม่บุกนะ มาก็เหมือนเนี่ยชายแดนอะไรพวกนี้ครับ เราก็ต้องยัง ถึงจะไม่มีสงครามกันแต่ก็ต้องตั้งรับไว้นะ มีชาติไหนหรือเปล่าที่ ไม่มีการคุ้มกันอะไรพวกนี้ ไม่มีนะครับ มีทุกชาตินะ อเมริกานี่สร้างกำแพงเลยเลยด้วยซ้ำทั้งแถวเลย อาจจะไม่ใช่ป้องกันกำลังทหารแต่ก็ป้องกัน การลักลอบข้ามแดน อืม เอาช่องนี้แล้วกันนะ จิ้มเข้านี่ ไม่อยากได้เลยว่ะ ตรงนี้ทั่วแล้วมั้ง นี่ก็ทั่วแล้วครับ ไป ถือว่าไปท่องเที่ยวด้วยดูด้วยตาตัวเอง ก็ยังเหลือแถวนี้ดิ ตรงไหนดำๆมืดๆก็ ดูให้ดี โอเคครับ แฮปปี้ขึ้นมาหน่อยแล้ว สุสาน factory อ่ะ factory ไป เราเข้ายุคทองนะ ขี้เกียจไปแก้ให้ทุกเมืองมันสร้างทองด้วยวะ มันจะน่าเบื่อไปหน่อย โอ้โห เดี๋ยวลองแก้ดูก็ได้ นี่ผมสร้างแบบไม่เน้นไง มันมีวิธีเน้นกว่านี้นะ เล่นแบบเน้นๆกว่านี้อีก เกมใช่ไหมล่ะ เกมเราก็ผ่อนได้เราก็ผ่อน เอาให้สนุกเท่าที่สนุกได้ ข้ามดินแดน ข้ามแม่น้ำยากนะเนี่ย โอ้ย ลืมดูข้างบนเลยว่ะ มันก็น่าจะฆ่ากันได้อยู่แล้ว ใกล้ตายแล้วไง โอ้โห แถวนี้มันอะไรวะเนี่ย ช่องนี้ก็ไม่ไม่ได้สักที เนี่ยไม่ได้สักที มารอเลยแล้วกัน เอาฟู้ดไปดีกว่า คาราวาน บริการถึงที่เลยวะ คือถ้าเชื่อมถนนกันอย่างนี้แล้วมันก็ไม่ค่อยจะทะเลาะกันแล้ว ไม่ค่อยจะมีปัญหาแล้ว เฮ้ยค่ายนั่นมันจะไม่เข้ารถแล้วครับ มันไม่จะคงตัวไม่ก็เพิ่มขึ้น อาร์เซนอลเสร็จแล้ว โรงงานนิวเคลียร์ไม่เมืองนี้ ก็ปลูกได้นี่มันก็เมืองใหญ่อยู่ มีนิวเคลียร์เยอะไหม อีกเพียบเลย ครับอย่างไรก็เมืองตรงกลางครับ งั้นบวกบวกหน่อย โอ้ นี่น่าจะทั่วแล้วนะครับ เห็นตรงนี้ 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 เห็นครบแล้ว ก็เอาให้เพื่อนไปแล้วกัน เจนีวานี่ก็มี trade route กันตลอดครับ ทั่วแล้ว สู้ สู้เสร็จแล้ว มิวเซียมต่อ นี่ขยายสุดแล้วครับ ฝั่งนี้ล่ะ อีกสองเทิร์นได้นี่ โอเคเน้นการเพิ่มประชากรนิวเคลียร์ไป มันก็เมืองใหญ่ไงครับ บางทีก็อยากให้มันสร้างได้ ไปธนาคารก่อนดีกว่า อยากรวย ซื้อเสียงครั้งหนึ่งใช้ประมาณ สามพัน อ่ะ อยู่ก่อนดิ ขยับได้อีกนิดดีกว่า ถ้าแค่นี้ก็เฉยๆไป ต้องซื้ออีกสักสองเสียงครับ เสียงไหนก็ได้ด้วย ไม่เหมือนแต่ก่อน แต่ก่อนต้องเสียงนั้นเท่านั้น เสียดายเรื่องโหวตนี้แหละครับ น่าเบื่อ มันแบบถึงจะเกลียดกันยังไง ถ้าแบบผลประโยชน์ลงลงตัวน่ะ มันควรจะยอมนะ ดูไม่ค่อยสมสมจริงเท่าไหร่ จะกีดกันทางการค้าไง แต่แบบถ้าให้แล้วมันคุ้มอะ ก็ควรจะยอมครับ แต่อันนี้คือถ้าเกลียดกันแล้วแม่งแบบต้องจ่ายเยอะโคตรๆเนี่ย ไม่ไหว มันควรจะแยกดีการค้าก็ส่วนหนึ่ง ความไม่ชอบหน้าก็ส่วนหนึ่ง แต่ว่าเราไม่เจอประเทศแบบนั้นว่ะ โอ้ด้วยวงดนตรีแล้วครับ <laughs> คาราวาน เทรดรุ่นล่าสุด ดูตรงนี้ได้ไหม โบโกตาเจนีวา โอเคครับ ลาซ่าครับ ครับ เปิดทั่วแล้ว ขอส่องเมืองหน่อยดิ โอเค ถนนเข้านี่นะ มีคอนเสิร์ตทัวร์ด้วยเหรอวะ เฮ้ย เจ๋งเว้ย We will try all another major คือจะสร้างผลงานอะไรก็ได้ครับ โอ้โอเค โอเค ลองดูดิ ต้องไปเปิดคอนเสิร์ตที่เมืองไหน ไม่ได้ว่ะ ต้องไปประเทศอื่นเหรอ อ่ะ ลองไป City State นี้ได้ไหม โอ้ย แปลกดีครับ เรื่องท่องเที่ยวผมไม่คุ้นเลย ชอบชอบ เพิ่งเคยเจอนะครับเนี่ย ปกติก็เล่นไม่ไกลขนาดนี้หรอก เพิ่มฟู้ดดีไหมนะ ไม่ค่อยเน้นฟู้ดเลยว่ะ แต่แค่นี้ก็เยอะแล้วล่ะครับ โอเค จิ้มเข้าเมืองละ Stock Exchange โอเค เมืองหลวงก็ทำไปครับ ตรงนี้น่าจะทั่วแล้วนะ น่าจะบล็อกนี้ยังมองไม่เห็น สองบล็อกนี้ครับ ยังต้องเฝ้าอยู่อีก <laughs> น่าเบื่อเหมือนกัน รถเครื่องน้ำมันหมดแล้วบ้าง น้ำมันเครื่องแห้งหมดแล้ว ไม่ได้ขับเลยครับ โอ้ย โหลดนาน เกมซับซ้อนกว่าเดิมมากครับ ซับซ้อนแบบ โอ้โห เล่นไงขนาดนี้เลยเหรอ เข้าไม่ได้ว่ะ บวกสองค้อน ทำปะ เอ๊ะ พอให้ทหารมันปุ๊บ มันเข้าไปทุบกันเองเลยวะ เป็น city state ที่แบบดูเดือดมาก คือแบบไม่ได้คิดจะ สร้างสารสัมพันธ์ทำไมตรีเลย เข้าไม่ได้อะเพื่อน เถิบหน่อยดิ เดินไม่สักช่องเลย พวกนี้ไม่รับนักดนตรีอะ บายบรอสถึงไหมเอ่ย โอเค คนงานเกาหลีรู้สึกว่าจะเก่าเกินแล้วนะ แม่งขวางทาง โอ้ มันขวางทางได้หนักกว่าเราอีกว่ะ ทหารเรายังต้องเดินติดมานะครับ เนี่ย <laughs> ไปต่อไม่ได้เฉยเลย finish เสร็จแล้ว อะไรต่อ เมืองนี้ไม่ต้องนิวเคลียร์ก็ได้มั้ง แต่จะต้องก็ได้ครับ ได้คอนเยอะอยู่ ไฮโดรแพลนก็มีละ เอาตลาดไปครับ อย่างน้อยเมืองก็ไม่ควรจะบริหารติดลบ เจออะไรวะ คนงานเกาหลีเจอแล้วครับ ช่างแม่ง สมควร เฝ้าตรงนี้ดีกว่า พยายามให้จบภายในวันนี้เลยเนี่ย ได้สามคลิป ลาซาลุกเอลแวร์ มีอะไรอีกหรือเปล่า มันยึดได้เฉยเลยว่ะ บางทีผมก็ไม่เข้าใจ ลูกทองแล้วครับ สองหมื่นหกนี่คืออะไร Military Power ยุคทองครับดูทองเด้งหกร้อย ดูลึกกว่านี้ไม่ได้ปะ อืม ที่จริงมีเครื่องบินจะเร็วกว่านี้นะครับ เครื่องบินไปโฉบแม่งเลย คือแบบส่งไปเมืองใกล้ๆครับ สักสอง turn แล้วก็จัดการได้เลย Nuclear plant เสร็จแล้วครับ แต่ยังไม่อยากสร้าง รอสร้างในยุคที่ดีที่สุดดีกว่า อ่ะ บอสคาร์เสร็จแล้ว market ไป factory เสร็จแล้ว Hydro plant ครับเน้นทองดิ สามเก้าเป็น สี่สิบแปด เงินเกินสิบคนครับ เน้นทองไป น้อยๆนี่ปล่อยไปดีกว่า เอาไว้เกินสิบคนนะ มันแค่สิบสอง turn ครับ เพิ่มเพิ่มไปเถอะ อ่ะ ปล่อยประชากรด้วย ร้อยสามเอ็ด อุ้ย กระจุยกระจาย ร้อยเก้าสาม ได้เยอะครับ เนี่ยยุคทองก็เน้นๆประมาณเนี้ย โหร้อยสามได้ร้อยสิบ โอเค เพิ่มเพิ่มไป ขำขำโหนี่สิบแปดตัวแล้วเหรอ ทำไมเบอร์นี้มันโตเร็วจังวะ เท่าเดิมวะ ได้เท่าเดิม เอาตั้งแต่สิบสองแล้วกัน เมืองน้อยๆไม่มีประโยชน์เลย อ่ะสิบสองเนี่ยได้ สิบสองได้ เนี่ยสิบห้าเนี่ย เก้าร้อยต่อเทิร์นแล้วครับ สิบสองอะ บวกแค่ห้าเอง ปล่อยไปไปดีกว่า สิบปล่อยไปสิบแปดได้ดิ อ่ะปล่อยครับ เจ็ดสิบห้าเป็นเจ็ดสิบหกโอ้ บางเบอร์มันก็ไม่ได้นะ สามสิบ สามสี่ ถ้าแค่นี้ไม่เอาหรอกครับ คือมันไม่มีช่องทางเลือกสักเท่าไหร่ละ อย่างเงี้ยเดี๋ยวคงต้องจำกัดจำนวนครับ สิบสี่คนก็พอละมั้ง แคนารี่สิบสอง ยี่สิบสอง โคตรนานเลยครับ นานโคตรๆ เช็คดิมันขึ้นว่า trade route ไม่ไม่ถึง ถึงแล้วนี่ ทองขึ้นเดือนละเก้าร้อยครับ น่าจะถือว่าเยอะแล้วล่ะ ตัดคลิปเลยแล้วกัน สวัสดีครับ